สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพามาเก็บผลไม้ อันนี้ลูกพลัมลูกพรุน ลูกพลัมลูกลูกพลัมเขาไปทำลูกพรุน <laughs> ผลไม้บ้านเพื่อนจอยนะจ๊ะองุ่น อุ้ย ไม้องุ่น แต่องุ่นก็งอมแล้วนะทุกคน อืม หวาน ดูดูดู เอานะ เอาพ่วงนี่แล้ว มัน เนี่ย เห็นไหมองุ่น กระดกดกอยู่นะ อุ้ยลูกใหญ่ด้วยนะปีนี้ ปีนี้ลูกใหญ่ อืม หวานเจี๊ยบเลย หวานหวาน อืม อืม เห็นไหม นี่ดกมาก ดกมากนะทุกคน ดกแบบดกอีพออีแม่ ดกแบบ ดกแบบต้องร้องอ่ะ ขนาดเก็บไปแล้วนะ ดกโพดดกโพนะคะ อืม องุ่น องุ่นอร่อย องุ่นอร่อยมาก ดกแบบ ดกแบบบ่มีคำบรรยายอ่ะ อันนี้เก็บไปแล้วนะ เก็บไปแล้วก็ยังดกกักซากอยู่นะคะ อืม อืม มา องุ่นหวานมาก หวานหวานหวานองุ่นหวานแล้ว หลังจาก ผ่านหนาวผ่านร้อนมา ผ่านอากาศแช่แข็งมาหลายคืนนะ ร้านซ้ายมือเจ้า อันนี้ลูกพรุน ลูกพลัม อันเนี้ย กิ่งแถวนี้จอยเขาตัดไปให้แม่ขวัญแล้วนะ กิ่งที่แบบเง่าโยดลงมาพื้นนะทุกคน ความดกเบิ่งเขาดกเป็นมัดๆจังสิแหละ ดกเป็นมัดๆอย่างนี้เลย เบิ่งดูมาเจ้าเบิ่ง ตอนนี้มันง่อมพระล่ามกันแล้วนะ นะ อืม หวานพ่อได้ มา ดกแบบย่อยย่ำยางอยู่นะทุกคน ดกโพดดกโพดนะย่อยย่ำยางเลยนะ ดกมาก ลูกพรุนของเรา แต่ว่าเราจะมาเก็บแอปเปิลนะ แอปเปิลอร่อยบอกแอปเปิลยักษ์ยักษ์ยักษ์เลยนะ โอ้ แอปเปิลปีนี้ใหญ่มากแล้วก็อร่อยนะทุกคน หน่วยเป็นกะโลกะโลเลยนะ โอ้ข่อยหยิบประหอด ข่อยผู้สูง <laughs> ฟังนะ ทุกคน ลูกใหญ่มากแล้วก็อร่อยด้วยนะ หน่วยว่ามันหน่วยบักเคิงโลอ่ะ หน่วยบักเคิงโลอ่ะ นะเก็บหน่วยตำๆไปก่อน มักแอปเปิลบ้านนี่จะ บ่เป็นที่นิยมบันไดนะเพราะว่ามันมันเยอะนะ ทุกบ้านมีต้นแอปเปิลน่ะ ทุกบ้านมี เกือบเกือบทุกบ้านน่ะ เรียกว่าทุกบ้านก็เลยนะ แอปเปิลก็เลยบ่แม่น ช่วงหนานี่เบิ่งดู อันนี้ทำปุ๋ยนะ เห็นไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยโทษโทษ เนี่ย เสียอุ้ยลูกนี้ได้ลูกนี้ได้ ไม่ช้ำเลย เนี่ย จังเสียมากองไว้ทำปุ๋ย เอาไปฝากสาวๆทั้งชาติวิกเกนนั่นวะ เห็นบ้างมั้งนี่ ลูกดกมาก สะอยู่ อันนี้ก็ตัดกิ่งแอปเปิลนะ เพื่อนจอยเขาตัดไว้ เตรียมค้นไปทิมกัน มา ลูกใหญ่มากนะทุกคน หน่วยบักไง สวัสดีค่ะคุณนิรสาคุณมณีรัตน์คุณอุไรสวัสดีจ้า อันมากอันนั่นมาก ลูกพลัมลูกพลุน สวัสดีค่ะพี่หนูพวงสวัสดีจ้า ชายลีโอมาสวัสดีค่ะคุณประภาพันธ์ แมนค่ะอบแห้ง ดกมากสวัสดีครับ ปีนี้ผลไม้ดกมาก โอ้โหดอกนี้ก็สวยนะทุกคนเห็นไหม เป็นพุ่มเป็นพ่วงเป็นโงน เป็นโงนเป็นโงน งามจน ดอกนี้เอาไป เอาไปทำมันแห้งได้นะทุกคน มันบ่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 โรยนะ เขาเอิ้นดอกหยังก็ค่ะ ดอกนี่ไหมดอกคือดอกไม่ปวมเนี่ย โอ้แต่ปีนี้ก็งามมากเลยนะดอกเนี่ย งามมากงามมาก เบิ่งมันเจ้าเบิ่งพุ่มนี่ อ่อนซ้อนเด้ พุ่มห้าวบานเนี่ย พุ่มห้าวบานเบิ่งดู โพดโพ โพดโพโพดโพ เบิ่งดูแอปเปิลไหม เดี๋ยวแม่ขวัญว่าสิเป็นลากบันไดมาเก็บนะ <laughs> เขาบ่หวงหรอกนะเพราะเขาบ่กินกันเพราะบันได หน่วยบักใหญ่คัก เมียเนี่ยปีนี้ดกดกดกทุกอย่างเลย แต่เดี๋ยวจะเก็บองุ่นด้วยเก็บนู่นนี่นั่นด้วย แต่ว่าลูกพรุนมัน มันเกินเสียบมาแล้วนะทุกคนเพราะว่ามันผ่านขึ้นที่เป็นน้ำแข็งมาแล้วไง ดอกนี้สวยอ่ะ สวยดูทุกคน งามแห้ง โอ้ยข่อยกระคอง เอา เฮาอย่างเขา บ้านจอยนะทุกคน ประตูรถก็บ่ปิด นี่เห็ดนะที่ไปเก็บกับเพื่อนหมวง ฮะ
จอยเลิกงานแล้วกำลังมา
เออ เฮ้ย เชี่ยนะ ย่านแต่บ่ได้ทักทายคน หลานพระเจ้า <laughs> ไหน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 
จอยกำลังมา
ฝากด้วยหน่อย
ฮะ <laughs> จะไหวไหม เอามาดิ มาดิ เดี๋ยวตัดให้ มีป่ะ มาดิ เดี๋ยวตัดให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปทำว่างอยู่
นี่ นี่มาตัดด้วยกันเนี่ย เดี๋ยวช่วยตัดของเราจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ช่วยขวัญตัดให้มันเสร็จไป มาวางนี่เลยนี่
เดี๋ยวเราจะไปเก็บแอปเปิ้ล
อ้าว ยังไม่เก็บอีกไง
เก็บไม่ถึง เดี๋ยวเราจะไปแบกบันไดออกมาก่อน
อ๋อ โอเค เดี๋ยวถ่ายให้ เดี๋ยวเป็นตากล้องให้ อีกแป๊บนึง
เออของเราไว้นี่แหละไม่เป็นไรหรอก
ห้านาที ขอเวลาห้านาที เดี๋ยวจะไปเป็นตากล้องให้
เราจะมีตากล้องส่วนตัวนะทุกคน เห็ดดำขางามมากกว่านี้ ไปก็เข้าป่าก็หมวง เดี๋ยวเราไปแบกบันไดมารอ รอหมวงก่อนนะ แม่โซนเนี้ยมันแดงมันสวยสวย มันสวยสวยมันงามงามหมวงเอากรรไกรมาด้วยหน่อยนะ เราจะตัดแอปเปิ้ลเอ้ยตัดบักองุ่น ใครก็ว่าไปเรื่อย นี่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 จะมาเก็บคณะนี้เลย แซ่บหลายว่าสันน้องหน่อยว่า มีน้องน้อยกับน้องหน่อยได้กินนะน้องน้อยเอาไปสองรอบ เอาไปรอบที่แล้วมันบอกแม่ขวัญว่าเสียเอาไปให้ ผู้เฒ่า เอาไปเอาจะเอาไปไว้ที่บ้านพักคนชรา ที่แม่ขวัญเฮ็ดงานนั่นนะ ก็เลยบ่ซั่นหวด ก็เลยบ่ซั่นหวดนั่นเด้ เฮาก็เก็บของผู้อื่นไงบ่ต้องเกรงใจครับแบกไปเลยครับบันได <laughs> เก็บของผู้อื่น ไม่งั้นคล้ายๆก็มันก็จะเป็นภาระนะ เป็นภาระของแต่ละบ้านนะทุกคน ยิ่งปีนี้บักผลไม้ดกๆนะ ภาระแรงภาระภาระจัดเลย บันไดข่อยก็ฟัดมา เราก็ได้บันไดมาแล้วนะ กับแอปเปิลโพดโพนะ ลูกใหญ่มากจริงๆนะทุกคน ต้นเนี่ย ต้นเนี่ยแม่ขันเคยเห็นแต่มันเขียวอย่างเดียวนะบอกเคยเห็นจังสี่เขาบอกว่าทุกปีก็บ่แซ่บคือปีนี้นะปีนี้อร่อยปีนี้อร่อยสุปีบ่แซ่บจังสี่ต้นเดียวกันนี่แหละ คือมันแปลกมากเลยแหละ คนไปแล้วสองสองรถ อัน รถลากนะ คนไปแล้วสองรถลากอันนี้ก็สิมาอีกประมาณสองรถลาก เห็นไหม สุปีก้าสุปีบ่ดกจังสี่ หน่วยกับบ่งามจังสี่แหม่เบิ่งดูมึงเจ้าเบิ่งแดง แดงสวยจน อูเมียนกับบ้านเฮาเพียง บ้านนี้พระเจ้าเตทิมเตทุมอยู่สุคน เบิ่งเนี่ย มันบ่มีผู้กินในเรื่องของเรื่อง คือมันหลายทุกบ้านน่ะเขาก็กินกันอยู่อะค่ะ ตามตามห้างตามหยังเขาก็มีขายกันอยู่เรื่อยๆอยู่ แต่ว่า นี่แหละ ของฟรีมันกะ เนาะ อืมกรอบอร่อยมากนะทุกคน มัน กรอบ เปรี้ยวอมหวานหวานอมเปรี้ยวอ่ะทุกคน
มามามาตากล้องมาแล้ว
เออ ตากล้องเข้ามาแล้วเราเราไลฟ์สด
อ่ะเหรอ โอเคอ่ะจับให้
อืม อืม
ตากล้อง วี ไอ พี
อืม มื้อนี้มีตากล้องกิติมศักดิ์ครับเพื่อนหมวงเอง
เดี๋ยวขอตากล้องไปเก็บแอปเปิลลูกหนึ่งมากินก่อนนะ
เอาเลยคนคนเด็ดเลย
มุมเนี้ย อ่ะตากล้องไปเก็บมากิน
องุ่นจอยหวานมาก
หรือ
อืม
อ่ะเก็บ
เพราะมัน
อ่ะ
ผ่านหนาวมาหลายวันแล้วไง
อืมใช่ไหม เออว่ะมีอยู่หรือ มีลูกอยู่หรือ
อืมแต่แอปเปิ้ลจอยอร่อยมากปีนี้อ่ะ
อืม
มันกรอบอ่ะ
อืม สุดยอด
เนี่ยมองมาทางนี้ก็ได้มันจะได้เห็นมันจะ
อืม
นั่นไหมแสงสวยๆ
อืม
แบบว่าเป็นล่ำเป็นสัน เห็นไหมคลิปหนึ่งอ่ะที่เราไป เก็บแอปเปิลข้างบ้าน
เออ
กับไอ้ใหม่อ่ะ
ได้ปีนะนะ
เออ
อืม
แอปเปิลกับลูกพรุน นี่อยากได้ลูกใหญ่ๆตรงโน้นเนาะ จะถึงไหม
ระวังล้มนะขวัญ ตั้งมันดีๆก่อน
มันสิคว่ำ ไม่เป็นไรน้ำหนักเราถ่วงอยู่ So โอ้โห
อื้อหือ
โอ้โห
อื้อหือ
ลูกมันใหญ่จริงๆอ่ะ แบบใหญ่แบบอลังมาก ไม่กล้าปล่อยมือ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ดูดูดู <laughs> ใจคือลูกนั้น ลูกนั้นเลย
ต้องขยับไอ้บันไดไปอีกนิดนึง
เออไม่เป็นไร นั่น
ขวัญต้องขยับบันไดแล้วก็ไปเอามาให้ได้นะลูกนั้นอะ
โอ้โห ไม่เป็นไร เราแค่เอาลูกนี้ออกขึ้นมานี่
เนาะอือ
อึ๊บ ยังไง ถึง โอ้โห
ถึงไหมน่ะ
ลูกนี้มันงามมาก มันใหญ่มาก มันแดง
โห
มัน โอ้ ลูกแบบอลังใหญ่กว่านาคอยอีกฝอยพอ แต่อร่อยนะ กรอบเนาะ ทุกปีไม่กรอบอย่างนี้ใช่ไหม
อร่อย อืม นี่เป็นปีแรก
เออ ทุกทุกปีมันจะฟ้ามๆโอ้โห ลูกนี้ก็ใช่ย่อยดู มันโพดมันโผ มันโพดมันโผ อย่ายื้อไหล <laughs> มันสิขวบ โอ้โห ดู โอ้โห ดูดูเออต้องถอยอีกสักหน่อยนะอึ๊บอ่ะแล้วก็พากันใส่บูทนะอะไรลูก โอ้โห แถวนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆหรอกนี่
อืม
ได้หมดเนาะ เพราะมันแข็งมาหลายคืนแล้วนะเนี่ย
อืม
ไอ้พวกนี้ไม่แข็งเนี่ยมันเก่งนะ
ขวัญหนักไหมนะถุงอ่ะ
หนัก
ถือไว้แล้วนะ
โอ้โห ดู โอ้โห สวยจนเอาไปด้วย ใบเบยเอาไปด้วย เนี่ย พวกเนี้ย โอ้โห มันอลังการงานสร้างมากฮึบ
ป๊าด
โอ้ย นะทุกคน ไม่ กลัวดึงลูกแล้วลูกอีกลูกหล่นใส่หัวพอดีไง
เออระวังนะ
<laughs> มันต้องเอามาสองลูกพร้อมกันเนี่ย
โดนหัวไม่เท่าไหร่โดนแว่นเนี่ยดิ
<laughs> หมดเลยฮะ
อืม
มาเร็วๆมาเร็วๆ มาดูพวกขโมยของแล้วเรา โอ้โหดู
อ๋อ
เต็มจน
อืม
ผู้ ผู้ผู้ร่วมสมคบคิดใช่ไหม
ลีโอดูต้นทาง
ดู ดูดูต้นทางเรียวดูต้นทาง มีอีกไหมหมวงใกล้ๆเราเนี่ย
เออ อยู่บนหัวน่ะลูกนึงน่ะถึงหรือเปล่าไม่รู้
มันไกลไปแล้วไง ไม่เอานี่
เออ ถึงไหม
ถึง ไม่แขนก็สั้นเกินกัน โอ้โหดู ไม่น้อยไม่น้อยครับ โอ้โห ดูผลงาน
ป๊าดเป็นสิบโลได้มั้งนะ
เออเป็นสิบโล มาดูทุกคน เราลูกแบบโอ้โหดูอย่างนี้ ใหญ่มาก ใหญ่มากใหญ่มากอลังการไหม สองลูกโลไม่อยากจะคุย
อืม
ขอบคุณมากขอบคุณมาก เจ้าของบ้านเขากลับแล้วนะทุกคนเขากลับมาแล้วนะ
มาแอป
พวกพวกพี่เขาขี้ขโมยก็เก็บกันต่อไปนะ
เดี๋ยวขออีกลูกนึงอร่อยอ่ะ
อร่อยอ่ะ ไปเยอะๆหมวง
เปิ้ลบ้านตัวเองไม่กินแล้วมาหากินบ้านคนอื่นเนาะ
แอปเปิลบ้านหมวงก็อร่อยมากนะทุกคน นี่เออแต่มันลูกเล็ก <laughs> มันไม่สา ลูกใหญ่ลูกใหญ่เห็นไหม แถวนี้ไม่ใช่ว่าจะน้อยนะนี่เขียวๆนี่เห็นไหม ปกติเห็นแต่สีเขียวค่ะไม่ค่อยเห็นสีออกมันแดงๆอย่างนี้ไง ทุกปีอ่ะ เป็นแผล เพราะว่า ตัดต้นไม้ใส่ <laughs> ตัดงาไม้ใส่มันนะ เนี่ยโอ้โหทุกคน มันพอเก็บได้หมดแล้วนะเพราะว่า ผ่านคืนที่เป็นน้ำแข็งมาหลายคืนแล้วล่ะทัว ดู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  โอ้โหอลัง ใหญ่คักใหญ่แน่ ใหญ่เคลียใหญ่หนัก อ่อนซ่อนมึงดู โผดโพ เดี๋ยวไปหาของมาใส่บักองุ่นกันนะ องุ่นหวานมากลูกใหญ่ด้วยนะ เมียนค่ะคนกับทั้งตัวน้อยๆก็ตกลงมาจะเพรียบเลย ดอกนี้ก็สวย เอ้ยตัดไปใส่ ตัดไปเสียบไว้นี่ให้มันแห้งเลยก็โอเคนะดอกนี้ทุกคน เพราะว่าเขาอยู่ได้นะเขาไม่โรยนะ เขาก็เอาแล้วก็เอาสเปรย์อันแลกเกอร์ไหมพ่นๆไว้นะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> พี่ขอบคุณหลายๆกันสุผุนสุผูสุคนคุณสันดนาสวัสดีจ้า <laughs> สวยนะโอ้ยแอปเปิล ป้าค่ะโซนเดียวนะทุกคนเป็นสิบโลเลยอ่ะ กรอบมากนะคะทุกคนพี่หนูพวงแอปเปิลกรอบอร่อยสวัสดีค่ะคุณ มายุรีสวัสดีจ้า เมียเนี่ยปีนี้อากาศแปลกๆคือว่าเลยค่ะ ดกว่าสันสู้สู้สู้ยาง อืม เออเห็ดเพิงหวานแม่ขวัญหอบบ่ซันได้ได้เก็บอยู่ค่ะ บ้านบ้านน่าอยู่บ้านน่าอยู่ บ้านเพื่อนจอยน่าอยู่ โอ้แต่ว่าโอ้งามงาม ดอกไม้พุ่มเนี่ย เขาจะออกหน้านี้แหละนะทุกคนหนาใบไม้ร่วงเนาะเออ สวยๆยังวะ เดี๋ยวก็จะไปเก็บองุ่นนะจ๊ะ ไปตัดองุ่นกัน แล้วก็ ประมาณนี้แหละคำคำเติบแล้วจอยจอยเพิ่งเลิกงานมาประมาณสี่โมงแรงค่ะ จอยฮอดบ้านในสี่สี่โมงแรง ไม่คอนฮอดนี่หรอกประมาณสี่โมงแรงปุ๊บ อืมจอยเลิกงานมาพอดีเดี๋ยวก็จะหาอะไรกินกัน เดี๋ยวไปหาแนวมาใส่เอาบักองุ่นก่อน เอาบันไดเขาไปเก็บน้ำ <laughs> โอเคค่ะขอบคุณหลายๆสุภูสุคนค่ะมาเก็บบักแอปเปิลน้ำกันแอปเปิลปีนี้อร่อยมากต้นของจอยนะต้นของแม่ขวัญฟาร์มฟาร์มอยู่ แม่งทุกหน่วยคือเก่า บ่งามคือบ้านคือเมี่ยงเขา โอเคค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสุภูสุคน จังไหนกะขอให้กินข้าวแซ่บนอนหลับสบายดีสุภูสุคนค่ะขอบคุณหลายๆหลายๆค่ะเขามา เว้ามาคุยมาจากับแม่ขวัญ ขอบคุณมากๆจ้ะดูแลตัวเองดูแลสุขภาพเช่นกันเด้อค่ะเด้อร่ำร่ำรวยรวยกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายพ้อกันใหม่ค่ะ เด็กก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะผู้ใดบ่ทันติดตามก็ฝากติดตามน้ำในเด้อจ้าเด้อบ๊ายบาย เอ้าผู้ใดมา ผู้ใดมารายงานตัว นี่มีเห็บไหมหนูเนี่ย อึ๊บ โอ้ยขอบคุณมากค่ะ คุณอะไรขอบคุณหลายๆค่ะ ไอ น่าจะเป็นแบบว่ามีแอปหน่อยนึงค่ะ อันแอป ที่ใส่ในการไล่สดน่ะ <laughs> หน้าตาที่เป็นอย่างสั่นลูก <laughs> บ๊ายบาย